เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ Shin-Skyneen ก็วันนี้นะครับก็อยู่กับประวัติของตัวละครที่มีชื่อว่า SCP 3812 นะครับ แต่ว่าคำเตือนไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าผมแทบจะไม่เคยอ่านข้อมูลของ SCP 3812 มาก่อนเลยนะครับ แล้วก็ผมอ่านมาจาก wiki.tam ใช้ Google Translate แปล เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคำมันงงๆนะครับ โอเคนะครับ ก็ผมดองคลิปไปถึง 2 เดือนอะ หนึ่งไม่ว่างครับสองขี้เกียจแล้วลืมด้วยก็มีบางครั้งนะครับ โอเคนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ SCP 3812 ครับ เป็นตัวตนที่เปลี่ยนแปลงความเป็นจริง เนื่องจากผลกระทบที่ซ่อนอยู่ของ SCP 3812 ต่อความเป็นจริง แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่จะบรรยายถึง SCP 3812 ในทางที่มีความหมายใดๆ สิ่งที่ทราบเกี่ยวกับ SCP 3812 คือครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นชายที่มีชื่อว่าแซมฮาวเวลนะครับ ซึ่งเป็นชาวแอฟริกันอเมริกันนะครับ ซึ่งเชื่อว่าเสียชีวิตในปี 1996 ไม่นานหลังจากที่เขาเสียชีวิตครับ ก็พบว่า SCP 3812 โผล่ขึ้นมาจากหลุมฝังศพและหายไปนะครับ SCP 3812 ครับได้รับความสนใจจากสถาบันหลังจากการปรากฏตัวของ SCP 3812 เนี่ย ก็ได้ส่งผลกระทบครับ ให้เกิดการรื้อถอนอาคารอพาร์ตเมนต์ในกรุงวอร์ซอประเทศโปแลนด์ครับ เนื่องจากความสามารถที่ผิดปกติ และรูปลักษณ์ของ SCP 3812 จึงแตกต่างกันอย่างมากทำให้ยากต่อการติดตามเป็นอย่างมากครับ โดยที่ปัจจุบัน SCP 3812 เนี่ยจะอาศัยอยู่คือผมอ่านลืมวิธีอ่านลองติจูดและติจูดไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นก็ตามที่พิกัดตามที่ผมแสดงให้อยู่บนหน้าจอนะครับ โอเคต่อนะครับ SCP 3812 ครับ แสดงโรคอาการโรคจิตประเภทไอเกนมันวีเตอร์ซึ่งผมไป search Google แล้วไม่สามารถหาข้อมูลได้ก็เลยไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันอยู่ในขั้นสูงสุดด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ ความหวาดระแวงสุดขีด เดียโฟดีไวเดียสโฟเบียนะครับเดียโฟเลียโอเคนะครับ ผมไม่โง่อังกฤษอะ <laughs> ไม่ได้อ่านอะไรพวกนี้มานานละนะครับ ถ้าอ่านผิดไงก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็คำตามที่ผมแสดงเหมือนเดิมอะสุดขีดนะครับ ความคลั่งไคล้แล้วก็อาการซึมเศร้านะครับ ที่ไม่สามารถรับรู้ แล้วก็ไม่สามารถรับรู้ถึงสภาพแวดล้อมได้อย่างถูกต้อง ไม่สามารถแยกแยะความแตกต่างระหว่างความเป็นจริงและจินตนาการ ไม่สามารถแยกความแตกต่างระหว่างสิ่งมีชีวิตกับความตาย ไม่สามารถควบคุมการแสดงของอารมณ์ ได้ยินเสียงที่ไม่มีอยู่ เห็นสิ่งที่ไม่มี รู้สึกได้ รับสิ่งเร้าที่ไม่มีอยู่จริงเป็นต้นนั่นเองนะครับ ในช่วง 20 ปีนับตั้งแต่การค้นพบ SCP 3812 อาการเหล่านี้ก็จะแย่ลงเรื่อยๆ เดิมทีเนี่ย SCP 3812 เขาจะตอบสนองต่อการซักถามนะครับ แล้วก็จะขอความช่วยเหลือในการจัดสภาพของมัน โดยที่นักวิจัยสถาบันเนี่ยก็เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ เนี่ย SCP-3812 ก็โดดเดี่ยวครับและถอนตัวออกไปในที่สุดก็ไม่ตอบสนองโดยสิ้นเชิงครับและกระทำในลักษณะที่เอาแน่เอานอนไม่ได้และคาดเดาไม่ได้ครับโดยที่ SCP-3812 เนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็ไม่สามารถรับรู้โลกรอบตัวได้อย่างถูกต้องแล้วนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยจะเปลี่ยนความจริงเพื่อลดการคลาดเคลื่อนระหว่างวิธีที่มันรับรู้บางสิ่งกับวิธีบางสิ่งที่เป็นอยู่ในความเป็นจริงครับด้วยเหตุนี้นะครับจึงเป็นไปไม่ได้ว่าความเป็นจริงเนี่ยถูกดัดแปลงบ่อยแค่ไหนเพราะว่า SCP โดยเฉพาะว่า SCP-3812 ไม่ได้สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนเพียงใดและได้ทิ้งร่องรอยของอิทธิพลที่มีต่อความเป็นจริงไว้เบื้องหลัง SCP-3812 ครับเป็นไปไม่ได้ที่จะกักกันภายในห้องกักกันทุกรูปแบบ SCP-3812 ครับจะเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงเพื่อเอาห้องกักกันออกหรือย้ายตัวเองนะครับไปยังที่อื่นซึ่งจะขัดขวางความพยายาม ในการกักกันอย่างมากนะครับดูเหมือนว่า SCP-3812 ครับจะต่อต้านแต่ก็ไม่สามารถสงบหรือลบความทรงจำของ SCP-3812 ได้เนื่องจาก SCP-3812 นั้นจะเปลี่ยนแปลงความจริงเพื่อขจัดภัยคุกคามต่อตัวมันเองหรือเสรีภาพในการเคลื่อนไหวด้วยเหตุนี้ครับความพยายามที่จะกักกันในปัจจุบันเนี่ยมุ่งเน้นไปที่การบรรเทาความเสียหายและก็แสดงอาการของ SCP-3812 ครับแทนที่จะกักกันโดยทันที แล้วก็เมื่อเวลาผ่านไปครับ นะครับ SCP-3812 ก็ได้กลายเป็นมนุษย์น้อยลงยังเห็นได้ชัดครับในตอนนี้เป็นเพียงร่างมนุษย์ที่คลุมเครือในบางครั้งก็ปรากฏมาในรูปทรงรูปลักษณ์หลากหลายนอกจากนี้ครับ SCP-3812 ยังสร้างผลผิดปกติที่แฝงอยู่ต่อความเป็นจริงในท้องถิ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับรูปแบบของการบิด เบี้ยวทางเวลาและเชิงพื้นที่โดยรอบ Entity การบิดเบือนเหล่านี้ครับมาพร้อมกับระเบิดแบบสุ่มที่รุนแรงในบางครั้งครับซึ่งอาจเปลี่ยนหรือสร้างความเสียหายอย่างมากต่อพื้นที่ในเวลาในท้องถิ่นในขณะที่ SCP-3812 มักจะเชื่องและไร้จุดหมายครับการระเบิดแบบสุ่มเนี่ยของมันทำให้สิ่งมีชีวิตบริเวณรอบใกล้เคียงถึงแก่ชีวิตได้อย่างสม่ำเสมอและอาจก่อเกิดหายนะอย่างมากในขณะเมื่อคือมาครับได้ไม่ได้กักกันอย่างเหมาะสม SCP-3812 ก็ปรากฏในรูปแบบปัจจุบันณตำแหน่ง ปัจจุบันเนี่ยก็เมื่อวันที่ 19 2นะครับก็เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมปี 2015 นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ โดยที่ SCP-3812 นะครับเป็นระดับที่ 5 นะครับเป็น Top Secret ไม่รู้นะครับผมไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่อง SCP ก็เลยไม่สามารถรู้ได้ครับว่าอะไรคืออะไรนะครับแต่รู้ว่าระดับการกักกันของ SCP-3812 เนี่ยคือ Keter ครับความเสี่ยงเนี่ยอันตรายระดับการรบกวนก็ A นะครับ โอเคมาตรการนะครับแล้วก็มีการกล่าวถึงมาตรการกักกันพิเศษซึ่งก็ในขณะนั้นนะครับ SCP-3812 ถูกกักกันเพียงแค่บางส่วนดูเหมือนว่าข้อสรุปเสนอการกักกันด้านล่างสำหรับ ก็คือโดนกักกันได้แค่บางส่วนนะครับแล้วก็บทสรุปข้อเสนอการกักกันระดับ Keter เนี่ย SCP-3812 จะตรวจสอบอย่างต่อเนื่องโดย Mobile Task Force Jenny Mayday 66 Starlight Knights นะครับซึ่งจะรักษาพื้นที่กักกัน 5 กิโลเมตรรอบ SCP-3812 รักษาหัวหน้าทีม GY66 ของ MTF โอ้ลมแรง ร่วมกับเจ้าหน้าที่วิจัยไซต์ 86 ได้รับอนุญาตให้มีอำนาจในการกักกัน SCP-3812 ในทุกแง่มุม และก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเพื่อป้องกันการสัมผัสกับ SCP-3812 โดยไม่จำเป็น ความพยายามในการกักกันปัจจุบันจะมุ่งเน้นไปที่การลดอิทธิพลของ 3812 ที่มีต่อประชากรนั่นเองนะครับ เช่นเดียวกับการวิจัยเกี่ยวกับความสามารถที่ผิดปกติของ SCP-3812 ครับ อย่างเต็มรูปแบบเพื่อกำหนดขั้นตอนในการกักกันที่ครอบคลุมมากขึ้น ทีมรักษาความปลอดภัยข้อมูลเนี่ยต้องเฝ้าติดตามสื่อดิจิตอลทุกรูปแบบป้องกันการตระหนักรู้ของ SCP-3812 ในวงกว้าง โดยที่ SCP-3812 นั้นจะมีอิทธิพลอย่างแข่งขันก้าวร้าวและผิดปกติต่อความเป็นจริง SCP-3812 ครับสามารถเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ได้ตลอดเวลาเพื่อป้องกันการบรรจุ เนื่องจากลักษณะของการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ จึงไม่น่าจะเป็นไปได้อย่างยิ่งที่บุคคลที่ได้รับผลกระทบจากอิทธิพลที่ผิดปกติของ SCP-3812 จะรู้ว่าพวกเขาได้รับผลกระทบ มีความเป็นไปได้สูงครับที่บุคคลที่ได้รับผลกระทบส่วนใหญ่จะไม่ดำรงอยู่อีกต่อไป เป็นผลมาจากอิทธิพลของ SCP-3812 ซึ่งแม้ว่าความพยายามใดๆจะอนุมานได้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่อยเพียงใดนะครับ ก็ถือว่าเป็นการคาดเดานั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็ประวัติทั้งหมดของ SCP-3812 ก็มีประมาณนี้นั่นแหละครับ แต่ความจริงเนี่ยมันจะมีส่วนที่ผมไม่ได้พูดอย่างเช่นภาคผนวกบทสัมภาษณ์เนี่ย ก็คือเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนไปอ่านเองแล้วกันนะครับ อ่านเองแล้วกันเพราะว่าขี้เกียจอ่านนะครับ แล้วก็คลิปแบบคลิปโคตรรีบทำเลย ก็จะบอกว่าอะไรแบบเนี้ยแบบเนื่องจากธรรมชาติ SCP-3812 จะพยายามกักกันนำไปสู่ความล้มเหลว แล้วก็จะแบบคือด้วยความที่ผมไม่ได้ตาม SCP ไงเป็นคนที่ไม่ได้ตามไม่ได้อ่านเรื่องของ SCP อ่ะทำให้ผมแบบบางครั้งก็จะงงๆอ่ะแบบอะไรวะ <laughs> ไม่ใช่บางครั้งอ่ะไอ้ทุกครั้งอ่ะแบบงงอะไรวะหน่วยอะไรสักอย่าง แบบ Starlight Night ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะครับ น่าจะเป็นหน่วยกักกันละมั้ง โอเคนะครับ ผมไม่ได้ตาม SCP แบบจริงๆจังๆแล้วเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ ก็คือไม่ได้ตามเลยแหละนะครับ ก็คือแล้วก็บางศัพท์เนี่ยผมไม่อ่านไม่ออกนะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปจบใดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับ